ทุกคนเราเจอแกงข้าวแกงป้ามลทุกคน ตรงนี้ตลาดคลอง2เราจะมีย่านตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยฮะแกงเนี่ยเขาปังมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไป survey มาแล้วร้านนี้ปังสุดนะฮะน้องจ๋าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร คลอง2ปะตรงนี้ตลาดอะไร ตลาดอะไรฮะ ตลาดพระรูปใช่ไหมอ๋อโอเค นี่ฮะทุกคนเรามาช่วงที่แกงใกล้จะหมดแล้วเพราะว่า มาสายฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะประมาณนี้ ตลาดพระรูปอ๋อมีพระบรมฉายาพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่5ไงรังสิตนครนายกทุกคนไม่รู้แหละทุกคนต้องมาทานให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมมีแกงใต้ด้วยแกงของภาคกลางด้วยนะพนงพะแนงประเภท แกงใต้ก็จะมีแกงหลงแกงเหลืองแกงไตปลาของป้ามลนะเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึงบ่าย 3นะนี่ขนาดแบบยังไม่เที่ยงเลยกับข้าวก็จะหมดแล้วเพราะว่าขายดีมากนะฮะแซ่บมากทุกคนจ๋านี่ฮะมีเมนูตามสั่งด้วยนะปกติไปเราเข้าไปทานกันดีกว่ามีน้ำพริกให้ฟรีด้วยทุกคน นี่ค่ะ นี่นะฮะ นี่ฮะทุกคน มากน่าทานมากเลย เยอะมากทุกคนจ๋าเราสามารถสั่งเป็นถ้วยๆเป็นแกงถุงกลับบ้านก็ได้นะฮะ เนี่ย กันเองมากๆร้านนี้นะฮะอยู่หน้าตาน่าทานสุดๆเลิศมาก ขอบคุณครับนี่ น้องเขาน่ารักบริการดีมากแล้วก็หน้าตาแบบว่าน้องเขาแบบว่าเป็นมิตรนะฮะมีความจริงใจเห็นไหม ดูน้ำพริกสิดูกินน้ำพริกก่อนเราจะชิมน้ำพริกก่อนนะว่าอร่อยไหม อร่อยทุกคน น้ำพริกยังอร่อยเลยทุกคนจ๋า สุดยอดค่ะ มีผักฟรีให้ด้วย ชอบกินแกงเหลือง สุดยอดทุกคนต้องมานะ เปิดทุกวันนะฮะตี 5นี่ค่ะ
หนูลุงโอนไปแล้วนะ
นะฮะต้องมาอุดหนุนให้ได้นะฮะทุกคนอร่อยมาก อร่อยมากๆเลย อืม
ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ สุดยอด อืม มีหมูหวานด้วยฮะ ว้าวสุดยอดอ่ะ อืม สุดยอด ต้องมาไวๆนะฮะไม่งั้นจะหมดฮะทุกคน ขออนุญาตไม่ใช้ช้อนกลางครับ อร่อยมาก อร่อยมาก น้ำพริกกะปิก็อร่อยทุกคน ป้อน สุดยอด แกงไตปลาน่าทานมาก รสจัดจ้านสะใจ ลูกค้ามาตลอดเลยทุกคน อร่อย อร่อยมาก มีใบบัวบกให้ด้วยทุกคน อร่อยทุกอย่างเลยครับ อร่อยมาก